ติดเกาะร้างกับแฟนสาว จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง บนเกาะร้างไม่เพียงแต่ไม่หิว ยังมีน้ำมะพร้าวดื่มไม่หมด ทุกวันนอกจากกินปลาย่างหอยสังแล้ว ยังมีปูน้ำหนักสิบกว่ากิโลกรัม กินจนคุณสงสัยชีวิต ในขณะที่โต้จวงให้อาหารทะเลทุกมื้อ น้ำหนักแฟนสาวก็เพิ่มขึ้นสิบกว่ากิโลกรัมอย่างรวดเร็ว การเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างแบบนี้ คุณอยากลองสัมผัสดูไหม วันแรกที่ขึ้นมาบนเกาะร้าง พวกเขามีแค่เครื่องมือพื้นฐาน หายไปหนึ่งสัปดาห์ แฟนสาวดูเหมือนจะหุ่นดีขึ้นมาก ตาจ้วงพาแฟนสาวสำรวจตามชายฝั่ง ริมชายฝั่งมีขวดพลาสติกและขยะมากมาย กำลังจะบ่นเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม พอหันกลับไปแฟนสาวก็ใส่รองเท้าแตะข้างหนึ่งแล้ว ดูแล้วก็ยังสวยดีอยู่ พวกเขาเจอชายหาดเล็กๆที่มีร่มเงา ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงที่ร้อนที่สุด ตาจ้วงตัดสินใจตั้งแคมป์ที่นี่ สิ่งสำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างคือน้ำจืด ไม่มีอาหารยังอดทนได้ เจ็ดถึงแปด วัน แต่ถ้าไม่มีน้ำจืดพวกเขาอาจอยู่ได้ไม่เกินสองวัน ตาจ้วงเดินไปที่ชายหาดเพื่อหาขวดพลาสติก ขวดพลาสติกเหล่านี้อาจช่วยให้พบน้ำจืดได้ แต่น้ำจืดที่จำเป็นสำหรับสองคนก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แม้จะยังหาแหล่งน้ำจืดไม่เจอ แต่ที่นี่มีขวดแก้วที่ถูกทิ้งไว้มากมาย วิธีการหาน้ำจืดมีหลายวิธี หนึ่งในนั้นคือการกลั่นน้ำ การกลั่นน้ำต้องใช้ไฟ ตาจ้วงตัดสินใจจุดไฟขึ้นมาก่อน บนเกาะร้างแห่งนี้ เส้นใยจากมะพร้าวเป็นวัสดุที่ดีมากสำหรับการจุดไฟ แม้มะพร้าวเก่าที่หล่นลงมาจะผ่านไปนานแค่ไหน ข้างในก็ยังมีน้ำมะพร้าวเหลืออยู่พอสมควร มะพร้าวบนเกาะร้างสามารถกินได้ดื่มได้ และยังใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย ตาจ้วงใช้มีดฟันเปิดเปลือกมะพร้าว เส้นใยแห้งด้านในสามารถใช้จุดไฟได้ ขณะที่อีกด้านแฟนสาวของเขาก็เจอมะพร้าวอีกลูก มะพร้าวเหล่านี้อาจกลายเป็นมื้อเย็นของพวกเขาวันนี้ ดังนั้นเขาจึงต้องไปเก็บเพิ่มอีก มะพร้าวที่ตกอยู่ตามชายฝั่งมีให้เห็นทั่วไป แค่เขย่าเบาๆก็จะได้ยินเสียงน้ำมะพร้าวข้างใน แต่เขาไม่แน่ใจว่ามันเสียหรือยัง ดังนั้นเก็บสะสมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นแฟนที่ประหยัดและขยันมาก ตาเจ้วางแผนที่จะใช้การเจาะ วิธีการจุดไฟด้วยไม้ เจาะรูบนแผ่นไม้ จากนั้นใช้เชือกทำเป็นคันธนูมือ คันธนูมือเป็นเครื่องมือสำคัญในการหมุนไม้ ดึงอย่างรวดเร็ว ไม้ที่หมุนด้วยความเร็วสูง จะเกิดความร้อนจากการเสียดสี ลองใช้ดูง่ายและดี ต่อไปก็ถึงเวลาจุดไฟอย่างเป็นทางการแล้ว ตอนนั้นแฟนสาวก็กลับมาพร้อมกับมะพร้าวหลายลูก ตาจ้วงไม่คิดว่าแฟนสาวจะช่วยได้มากขนาดนี้ เขาตรวจดูมะพร้าวที่แฟนสาวนำกลับมา แต่ละลูกมีน้ำมะพร้าวเต็มเปี่ยม น่าจะกินได้ทุกลูก ดูเหมือนว่าอาหารเย็นวันนี้จะมีหวังแล้ว ตาจ้วงสังเกตเห็นเปลือกหอยที่แฟนสาวนำกลับมา เปลือกหอยนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับชีวิตต่อไปของเขา เขาสามารถใช้เปลือกหอยกดไม้ไว้แล้วหมุนได้ จริงๆแล้วหลักการของการใช้ไม้ขุดไฟนั้นง่ายมาก ก็คือการหมุนไม้ให้เร็วๆ จะทำให้เกิดเศษไม้รอบๆแผ่นไม้ เศษไม้เหล่านี้จะตกลงในร่องไฟ เมื่อเก็บเศษไม้ได้มากพอ ก็จะสามารถจุดไฟได้ง่ายๆ เนื่องจากแฟนสาวของเบเกอร์เก็บกลับมาเป็นของตกแต่ง ตาเจิ้งจึงต้องใช้ขวดแก้วเป็นแผ่นรองมือ หมุนไปประมาณสิบนาที ตาเจิ้งรู้สึกได้ถึงความร้อนเล็กน้อยแล้ว แต่ยังไม่มีควันออกมา เขาพยายามดึงคันธนูเจาะไม้ คำออน คำออนการเจาะไม้เพื่อจุดไฟจริงๆแล้วใช้แรงมากและเป็นวิธีจุดไฟในป่าที่ลำบากที่สุดวิธีหนึ่งทุกคนรู้ไหมว่าวิธีจุดไฟในป่าที่ง่ายที่สุดคืออะไรนั่นก็คือการใช้ไฟแช็กจุดไฟชีวิตมันยากแต่ถ้าไม่มีไฟมันยากกว่าต้าจ้วงจำใจต้องทนแรงกดดันและดึงอย่างหนักครั้งนี้ในที่สุดก็เกิดสัญญาณปลาที่เพียงพอควันหนาทึบลอยออกมาจากมังกรไฟต้าจ้วงเผชิญหน้ากับมังกรไฟเป่าอย่างต่อเนื่องเมื่อควันเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เป็นเพียงการขู่เท่านั้นเห็นแต่ควันไม่มีเปลวไฟมีความเป็นไปได้สูงว่าไฟที่เก็บมานั้นยังไม่แห้งพอถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องเปลี่ยนเชื้อเพลิงหรือไม่ก็เป่าลมให้แรงๆต้าเจเว้งกับแฟนสาวผลัดกันเป่าลมใส่กองไฟด้วยความพยายามไม่ลดละของพวกเขาในที่สุดไฟก็ลุกขึ้นมาบนเกาะร้างถ้ามีไฟก็เหมือนมีทุกอย่างไฟสามารถใช้กลั่นน้ำจืดได้และยังใช้ทำอาหารได้ด้วยต้าเจเว้งตรวจดูมะพร้าวที่แฟนสาวเก็บมากลับมาฟังจากเสียงแล้วดูเหมือนว่ามีน้ำมะพร้าวอยู่ข้างในไม่มากดังนั้นพวกเขาจึงต้องใช้ไฟต้มน้ำให้กลายเป็นน้ำจืดต้าจ้วงใช้มีดฟันมะพร้าวออกเส้นใยมะพร้าวด้านในยังคงชื้นอยู่ต้าจ้วงคาดว่ามะพร้าวเหล่านี้ลอยมาจากที่อื่น เพราะตอนที่เขามาถึงเขาไม่พบต้นมะพร้าวอยู่ริมชายฝั่งมะพร้าวที่ถูกน้ำทะเลแช่ไว้ด้านในมีกลิ่นเหม็นชัดเจนตาเจิ้งคิดว่ามะพร้าวลูกนี้เสียแล้วดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์อะไร เขาเลยเปิดมะพร้าวลูกที่สองมะพร้าวลูกนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นน้ำมะพร้าวข้างในยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งตาเจิ้งใช้มีดฟันรอบๆมะพร้าวเมื่อเปิดออกก็เห็นเนื้อขาวๆข้างในแม้ว่าน้ำมะพร้าวจะไม่มากนักแต่ก็ยังมีเนื้อมะพร้าวและน้ำมะพร้าวให้ดื่มถือว่าไม่เลวเลยตาเจิ้งคิดว่าในเกาะร้างนี้การพึ่งพามะพร้าวเพื่อดับกระหายไม่เพียงพอดังนั้นเขาจึงตัดสินใจลองใช้วิธีการกลั่นเพื่อให้ได้น้ำจืดมากขึ้นเขาตัดไม้ไผ่หนึ่งท่อนและใช้ขวดแก้วหนึ่งใบขวดแก้วใช้สำหรับต้มให้น้ำทะเลเดือดไอน้ำที่ได้จากการกลั่นจะผ่านท่อนไม้ไผ่ไปยังขวดพลาสติกและกลั่นตัวเป็นหยดน้ำหลักการนั้นง่ายมากแค่หาอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับต้มน้ำก็พอต้าจวงเปลี่ยนของพวกนี้ให้เป็นเครื่องกลั่นแบบง่ายๆถึงจะดูตลกไปหน่อย แต่ของแบบนี้สามารถทำให้เกิดการกลั่นได้แน่นอนเขาโยนขวดแก้วลงบนถ่านไม้โดยตรงถ่านไม้จะทำให้ขวดแก้วร้อนขึ้นเมื่อถึงตอนที่น้ำทะเลเดือดไอน้ำจะผ่านท่อนไม้ไผ่ไปยังปลายขวดพลาสติกและกลายเป็นหยดน้ำบนเกาะร้างมีขวดแก้วที่ถูกทิ้งไว้มากมายตาเจ้วางแผนจะเก็บสะสมให้มากขึ้นเพื่อทำเครื่องกลั่นน้ำเพิ่มขึ้นแบบนี้จะได้น้ำจืดอย่างรวดเร็วแต่เมื่อเขาเก็บขวดแก้วมาได้หลายใบ ตั้งใจจะเริ่มทำเครื่องกลั่นน้ำเพิ่ม ไม่คาดคิดว่าเครื่องกลั่นน้ำแรกเกิดปัญหาขวดแก้วแตกแต่สามารถเห็นได้ว่าขวดพลาสติกเริ่มมีไอน้ำก่อแล้ว วิธีนี้ใช้ได้ผลแต่ขวดแก้วจะระเบิดเมื่อถูกความร้อนทำให้ต้าจ้วงทำอะไรไม่ถูกเขาวางแผนที่จะเปลี่ยนขวดและลองใหม่อาจมีปัญหาคุณภาพของขวดบางใบพิจารณาจากหลายสาเหตุต้าจ้วงปรับปรุงวิธีการกลั่นครั้งนี้เขาให้ก้นขวดแก้วสัมผัสกับถ่านไม้โดยตรงก้นขวดแก้วค่อนข้างหนาบางทีวิธีนี้อาจจะได้ผลมากกว่านี้ต้าจ้วงหวังว่าไอน้ำจะควบแน่นในกระบอกไม้ไผ่แล้วหยดลงไปในขวดเปล่าเขาวางแผนจะทำอุปกรณ์กลั่นเพิ่มอีก สองสาม ชุดน้ำทะเลในขวดแก้วเริ่มร้อนขึ้น และเดือดอย่างรวดเร็ว ปลายอีกด้านของกระบอกไม้ไผ่เริ่มมีหยดน้ำควบแน่น ตราบใดที่ขวดแก้วไม่แตก อุปกรณ์กลั่นนี้ก็จะใช้งานได้สำเร็จ ในขณะนั้นแฟนสาวของเขาก็ เขาบอกต้าเจี้ยวว่าตำแหน่งนั้นยังมีอีกมาก ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงที่แดดร้อนที่สุด ต้าเจี้ยวรู้สึกว่าเกาะร้างเหมือนกับหม้อนึ่ง เขาวางแผนที่จะสำรวจเกาะร้างเพื่อหามะพร้าวเพิ่ม เครื่องกลั่นกำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมีน้ำจืดดื่มแล้ว ต้าเจี้ยวทำเครื่องกลั่นสองแบบ เพื่อดูว่าแบบไหนมีประสิทธิภาพที่สุด เขาถือคันเบ็ดและเดินตามชายหาดกับเพื่อน เพื่อดูว่าแบบไหนมีประสิทธิภาพที่สุด ก่อนที่จะสำรวจเกาะร้าง สัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้ลูกสาวหิว เพื่อความปลอดภัยจึงนำเบ็ดตกปลามาด้วย ถ้าหามะพร้าวไม่ได้ก็จะตกปลากิน ตาเจิ้งเห็นหญ้าขนแกะบางชนิดบนชายหาด นี่เป็นสมบัติที่ดีบนเกาะร้าง ในช่วงที่เพิ่งเริ่มใช้ชีวิต ตาเจิ้งถูกมดแดงกัดที่แขน ตอนนี้แขนมีอาการบวมขึ้น หญ้าขนแกะเหล่านี้สามารถเคี้ยวแล้วพอกที่แผลได้ นี่ช่วยบรรเทาอาการปวดได้ ใบของต้นหญ้าตีนแกะสามารถใช้ได้ รากของมันก็สามารถกินได้ พวกเขาเข้าไปสำรวจในเกาะ แฟนสาวโชว์รองเท้ากันไกรของเธอ เป็นสาวน้อยที่ดูละเอียดอ่อนจริงๆ ในเกาะดาจ้วงพบต้นมะละกอ แต่ไม่มีมะละกอที่โดดเด่น เธอยังบอกว่าพวกนี้สามารถนำมาปรุงอาหารได้ แต่ถ้าจะให้แฟนสาวกินคืนนี้กินใบไม้แทน คาดว่าคงโยนต้าจ้วงลงทะเลให้ฉลามกินไปแล้ว ต้าจ้วงเจอมะพร้าวลูกหนึ่งที่ชายฝั่ง เปลือกของมะพร้าวกลายเป็นสีดำแล้ว ปกติแล้วแบบนี้คือเน่าเสียกินไม่ได้ แต่ทรัพยากรบนเกาะร้างมีจำกัด ต้าจ้วงจึงตัดสินใจลองเปิดดูว่ามันเสียหรือยัง แต่การเปิดมะพร้าวลูกหนึ่งไม่ได้ง่ายเหมือนที่เห็นในวิดีโอ การฉีกเปลือกมะพร้าวด้วยมือเปล่าค่อนข้างลำบาก มะพร้าวที่เปิดออกมามีขนาดเล็กมาก ฟังจากเสียงแล้วน้ำมะพร้าวข้างในน่าจะไม่เยอะ ต้าจ้วงเจาะรูเล็กๆที่ด้านบนของมะพร้าว น้ำมะพร้าวข้างในยังค่อนข้างเต็มอยู่ คำแรกแน่นอนว่าต้องให้แฟนสาวดื่มก่อน ถ้าแฟนสาวเกิดเป็นพิษ ต้าจ้วงก็ยังมีแรงแบกเธอกลับไปที่แคมป์ได้ น้ำมะพร้าวคำแรกที่ดื่มเข้าไป รู้สึกเย็นสดชื่นทันที บนเกาะร้างที่ร้อนระอุแห่งนี้ ได้ดื่มน้ำมะพร้าวหวานๆสักคำก็ชื่นใจแล้ว ตอนที่คลื่นซัดผ่านไป คนคนหนึ่งต้องดื่มน้ำมะพร้าวประมาณหกลูกต่อวัน ดังนั้นมะพร้าวลูกเดียวไม่พอสำหรับสองคนแน่นอน ตาเจี้ยวก็เลยเปิดมะพร้าวอีกลูก มะพร้าวที่โดนน้ำทะเลแช่ไว้ พอเปิดรูเล็กๆออกมา ก็ได้กลิ่นเหม็นชัดเจน แต่ตาเจี้ยวยิ่งดมก็ยิ่งติดใจ ถึงจะเหม็นแค่ไหนก็ยังดมอีกหลายครั้ง ดูท่าจะพึ่งมะพร้าวให้อิ่มคงเป็นไปไม่ได้แล้ว ต้าจวงหันไปตกปลา ไม่นานเขาก็จับปลาเรียวหินได้ ปลาตัวเล็กนี้เอามาย่างกินหอมมาก ถ้าจับได้อีกสักสองสามตัวก็จะอิ่มท้องแล้ว ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย ต้าจวงมองปลาตัวเล็กในมือ น้ำลายก็เริ่มไหลแล้ว ไม่นานเบ็ดของต้าจวงก็ติดปลาอีก คราวนี้ก็จับปลาเรียวหินได้อีกตัว แต่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นหน่อย มื้อเย็นวันนี้มีแค่ปลาสองตัว พอดีคนละตัว ช่วงเย็นน้ำทะเลเริ่มขึ้นสูง เกือบจะท่วมกองไฟแล้ว ขวดแก้วของเครื่องกลั่นแตกไปอีกใบ ส่วนขวดอีกใบน้ำทะเลก็ระเหยจนแห้ง แต่น้ำจืดที่เก็บได้มีน้อยมาก ดูเหมือนว่าประสิทธิภาพของเครื่องกลั่นแบบดั้งเดิมนี้จะต่ำมาก วันนี้แฟนสาวเจอหอยสไปเดอร์ตอนดำน้ำ ตาเจิ้งก็อยากไปเก็บมาทำอาหารเย็น เนื้อหอยแมงมุมพวกนี้มีไม่มาก แต่มีจำนวนมากเก็บได้ง่ายๆ ยังมีหอยเชลล์ป่าบางส่วน นอกจากนี้ยังมีเม่นทะเลให้เห็นทั่วไป แต่ชาวต่างชาติไม่ค่อยชอบกินเม่นทะเล ตาเจิ้งก็แค่จับมาเพียงตัวเดียว เพื่อทำอาหารเย็น วันนี้เก็บมาได้ค่อนข้างเยอะ แฟนสาวกำลังจัดเตรียมกองไฟ ตาเจิ้งตั้งใจจะทำเตาย่าง ใช้ไม้เล็กๆแบบนี้วางบนกองไฟก็พอ ตาเจวงเอาปลาทะเลวางบนตะแกรงย่างโดยตรง ประมาณห้านาทีให้พลิกด้าน หอยแมงมุมและหอยเม่นที่เหลือเก็บไว้ทำมื้อดึก มื้อเย็นวันนี้ง่ายๆ หอยสังใหญ่และปลาย่าง ปลาทะเลบนตะแกรงย่างเริ่มส่งกลิ่นหอม แม้ว่าผิวจะไม่เกรียมแล้ว แต่มีเกล็ดปลาป้องกันเนื้อปลา ดังนั้นไม่ต้องกังวล แฟนสาวเก็บเปลือกหอยมาทำเป็นชาม ตาจ้วงกำลังจัดการกับเม่นทะเล ของข้างในมีน้อยมากจนน่าเสียดาย พวกเขาแค่ลองชิมรสชาติเล็กน้อย ถือว่าเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย ปลาย่างสุกจนพร้อมรับประทานแล้ว หอยสังก็เริ่มเดือดเป็นฟอง วันนี้เก็บน้ำจืดมาได้แค่ไม่ถึงหนึ่งคำ เขาหวังว่าจะใช้น้ำจืดนี้ เพื่อพาแฟนสาวบินบนเกาะร้างแห่งนี้ แมงมุมย่างหอยและปลาทะเลสุกแล้ว ต่อไปก็เริ่มชิมอาหารเย็นได้เลย ตาจ้วงใช้มีดฟันเปลือกหอย ข้างในมีเนื้อหอยชิ้นเล็กๆ แต่ปลาย่างกลับสำเร็จมาก ลอกหนังปลาออกได้เนื้อปลาขาวๆ หลังจากยุ่งมาทั้งวัน ได้ชิมปลาย่างนี่อร่อยจริงๆ เป็นวันที่ดี พวกเขาใช้เวลาชิมอาหารเย็นกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ตาเจี้ยวกับแฟนสาวแยกกันสำรวจเกาะร้าง เพราะทรัพยากรบนเกาะนี้มีน้อยมาก จำเป็นต้องหาของเพิ่ม เพื่อให้พวกเขาอยู่รอดที่นี่ได้ ตาเจี้ยวเห็นปลากระโดดที่ชายหาด ถ้าจับได้คงจะอิ่มไปมื้อหนึ่ง ตอนนี้แฟนสาวสำรวจกลับมาแล้ว แม้จะไม่ได้อะไรมา แต่ก็เต็มไปด้วยท่าทาง ดูเหมือนว่าหน้าที่ในการหาอาหาร ยังคงต้องตกเป็นของตาเจียว ตาเจียวต้องการจับปลาตะเพียนมาทำอาหารเช้า แต่เขาไม่ต้องการกินปลาเป็นอาหารทุกมื้อ ถ้าสามารถจับปลาได้ในมื้อเช้า มื้อเย็นและมื้อกลางวันจะไปล่าสัตว์ในป่า ตาเจียวเคยจับปลาทองมีหลายตัวที่นี่ แต่ปลาพวกนี้ไม่ค่อยดีนัก พวกเขายังพบต้นมะพร้าวที่ริมฝั่ง แต่ต้นมะพร้าวเหล่านี้สูงเท่ากับตึกห้าหกชั้น การจะปีนขึ้นไปนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เขาเจอไม้ไผ่อีกสองท่อน เขาคิดจะใช้วิธีมัดเพื่อยืดไม้ไผ่ แม้จะต่อไม้ไผ่สองท่อนแล้ว แต่ก็ยังห่างจากต้นมะพร้าวอยู่ดี เขาเลยหาไม้ไผ่ท่อนใหญ่มาอีกท่อน ความยาวของไม้ไผ่ท่อนนี้น่าทึ่งมาก หลังจากที่เขาต่อไม้ไผ่อย่างง่ายๆ ความยาวของไม้ไผ่ท่อนนี้สามารถแทงทะลุฟ้าได้เลย ไม่ต้องพูดถึงต้นมะพร้าวเล็กๆเลย แต่ต้าเจี้ยวไม่คาดคิดว่า เมื่อยกไม้ไผ่ขึ้น น้ำหนักจะมากขนาดนี้ การใช้ไม้ไผ่เพียงอย่างเดียว เพื่อเขย่ามะพร้าวที่สูงสิบกว่าเมตร เป็นเรื่องยากมาก ปลายไม้ไผ่ค่อนข้างบาง ไม่สามารถทำให้มะพร้าวเสียหายได้เลย ดังนั้นต้าเจี้ยวจึงหยิบเชือกร่มออกมาอีกกองหนึ่ง เขาวางแผนที่จะเชื่อมเชือกร่มเหล่านี้เข้าด้วยกัน ให้เป็นเส้นยาว จากนั้นทำเป็นกับดักวงกลม ใช้ไม้ไผ่แขวนกับดักไว้ด้านบน เมื่อคล้องมะพร้าวแล้วดึงเชือกเพื่อดึงมะพร้าวลงมา วิธีนี้ฟังดู มีความเป็นไปได้มากกว่าการใช้ไม้ไผ่ตักมะพร้าว ดังนั้นต้าจ้วงจึงใช้กับดักไม้ไผ่คล้องมะพร้าวลูกหนึ่ง เมื่อดึงเชือกอย่างแรง ก็สามารถเก็บมะพร้าวได้สำเร็จ แต่เมื่อต้าจ้วงไปตรวจสอบมะพร้าวที่หล่นลงมา แต่กลับต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่ามะพร้าวลูกนี้เกิดอุบัติเหตุ มะพร้าวตกลงมาจากที่สูงจนแตก น้ำมะพร้าวด้านในปนเปื้อนน้ำทะเลทั้งหมด ต้าจ้วงโกรธจนโยนมะพร้าวลูกนี้ทิ้งทันที โชคดีที่ยังมีมะพร้าวอีกลูกอยู่ด้านบน ต้าจ้วงและแฟนสาวช่วยกันเก็บมะพร้าวต่อไป มะพร้าวเป็นแหล่งน้ำจืดเพียงอย่างเดียวของพวกเขาบนเกาะร้าง ดังนั้นการใช้เวลาเก็บมะพร้าวจึงเป็นสิ่งที่คุ้มค่า มะพร้าวลูกนี้ไม่ได้รับความเสียหายเลย พวกเขาดีใจเหมือนได้ของล้ำค่า รู้สึกถึงความสำเร็จในช่วงเวลานี้ หลังจากยุ่งอยู่สองชั่วโมงพวกเขากระหายน้ำมาก ต้าจ้วงเปิดมะพร้าวสองลูกเพื่อดับกระหาย น้ำมะพร้าวหวานเย็นชื่นใจ ทุกคำที่ดื่มรู้สึกถึงความสดชื่นของฤดูร้อน เมื่อต้าจ้วงผ่ามะพร้าวออก พบว่ามะพร้าวสองลูกนี้เป็นมะพร้าวอ่อน เนื้อมะพร้าวด้านในนุ่มเด้งเหมือนเจลลี่ มื้อใหญ่ของมะพร้าวนี้กลายเป็นอาหารเช้าของพวกเขาในวันนี้ หลังจากกินอิ่มแล้วพวกเขาก็สำรวจต่อไปตามชายฝั่ง แฟนสาวเจอลูกฟุตบอลในกองขยะ ลูกฟุตบอลนี้กลายเป็นเพื่อนของพวกเขา ต้าจงจับปลากระทงดาบได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าปลาตัวนี้จะเล็กมาก แต่พวกเขาไม่อยากพลาดโปรตีนอร่อยๆนี้ คุณเอาอีกชิ้นแช่ไว้บนหัว ดูเหมือน เธอคือสาวสวยที่ทันสมัยที่สุดบนเกาะร้างแห่งนี้ ตอนเที่ยงอุณหภูมิบนเกาะร้างสูงมาก ร้อนและแผดเผาเกินไป ยังคงเก็บขยะต่างๆมาสร้างอาวุธให้ตัวเอง ตาจ้วงสำรวจชายหาดแห่งนี้ พบว่าน้ำลึกเพียง สามสิบเซนติเมตร ในสถานการณ์แบบนี้จับปลาได้ยากมาก ตาจ้วงจึงเปลี่ยนไปยังจุดที่น้ำลึกกว่าเล็กน้อย ไม่คาดคิดว่าเขาจะจับปลาบาราคูด้าได้จริงๆ ปลาตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรกมาก มีพอสำหรับสองคนกินให้อิ่ม ตื่นเต้นจนรองเท้าแตะของต้าจ้วงพัง ปลาบาราคูด้าแบบนี้ย่างกินแล้วหอมมาก ถึงจะเป็นปลาบาราคูด้าตัวเล็ก แต่ก็พอสำหรับมื้อกลางวันให้อิ่ม พวกเขาก่อกองไฟริมฝั่งทันที วันนี้จะทำมื้อกลางวันเป็นปลาย่าง ตอนย่างปลาไม่ต้องขูดเกล็ดออก แค่เอาเครื่องในออกก็พอ ต้าจ้วงเจอแผ่นตะแกรงเหล็กที่ขึ้นสนิม วางตะแกรงเหล็กบนกองไฟ แล้ววางปลาบนตะแกรงเหล็กเพื่อย่าง อาจจะเป็นเพราะความร้อนแรงของตอนเที่ยง แฟนสาวยืนบนฝั่งถือแผ่นบังแดดดูวิว มองดูแฟนสาวที่ดูซื่อๆ เธอคิดถึงการใช้ใบมะพร้าวทำที่บังแดดง่ายๆ อย่างน้อยก็ไม่ต้องยืนอยู่ตรงนั้น ถือด้วยมือให้เหนื่อย แฟนสาวนั่งพักใต้ที่บังแดดง่ายๆนี้ รู้สึกสบายมาก ตาจ้วงกำลังจัดการปลาย่างอยู่ข้างๆ ระหว่างรอปลาย่าง ตาจ้วงแช่น้ำเพื่อลดอุณหภูมิ แต่ยังคงรู้สึกว่าน้ำริมฝั่งร้อนมาก ตอนนี้เนื้อปลาในกองไฟ ถูกย่างจนเหลืองทั้งสองด้านแล้ว กลิ่นหอมของปลาย่างลอยไปทั่วเกาะร้างนี้ หัวปลาสามารถดึงออกได้ง่าย เนื้อปลาข้างในสุกเต็มที่แล้ว แม้ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงก็ได้กลิ่นหอมเค็ม แฟนสาวที่อยู่ข้างๆก็อดใจรอไม่ไหวแล้ว อาหารอร่อยต้องรอคอยได้ ต้องรอจนกว่าจะหิวพอ ปลาย่างสองตัวนี้ถึงจะอร่อยยิ่งขึ้น ค่อยๆฉีกเนื้อปลาออกมา เส้นใยเนื้อนุ่มละเอียดค่อยๆแยกออกที่ปลายนิ้ว กัดคำแรกกรอบนอกนิดๆ แต่ข้างในสดเหมือนเพิ่งกระโดดขึ้นจากทะเล เขาเองก็ไม่สนใจที่จะรอ หยิบเนื้อปลาเข้าปากโดยตรง ความหวานสดที่ห่างหายไปนาน จากปลายลิ้นพุ่งตรงเข้าสู่หัวใจ ในช่วงเวลาหนึ่ง ทั้งสองคนเงียบไป ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะปลาย่างนี้มันช่างเยียวยาจิตใจ อาหารเย็นบนเกาะร้าง หลังจากความหิวและความเหนื่อยล้ากลับดูหรูหราเป็นพิเศษ ไม่มีเครื่องปรุงไม่มีอุปกรณ์ แต่รสชาติดีกว่าร้านอาหารริมทะเลใดๆ เป็นพันเท่า มื้อกลางวันนี้เป็นปลาย่าง ต้าเจ้วางแผนว่าจะไม่กินปลาอีกในมื้อเย็น เขาต้องหาทาง หาอาหารอย่างอื่นสำหรับมื้อเย็น พระอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆลับขอบฟ้า ตอนนี้อุณหภูมิลดลงอย่างเห็นได้ชัด ต้าเจ้อยู่บนชายหาดและก่อกองไฟอีกครั้ง อาหารยังหาไม่ได้เลย ก็เลยเผาถ่านไม้กองใหญ่ก่อน ตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่ ต้าจ้วงวางแผนดำน้ำหาอาหาร ใต้ทะเลมีหอยแมงมุมเยอะมาก ต้าจ้วงเก็บได้ง่ายๆหลายตัว หอยแมงมุมพวกนี้จะกลายเป็นมื้อเย็นของต้าจ้วงในวันนี้ แค่เวลาไม่กี่นาที ต้าจ้วงก็เก็บหอยทะเลได้สองถุงใหญ่ หอยทะเลดูตัวใหญ่มาก แต่เนื้อไม่ได้เยอะมาก ถึงแม้ต้าจ้วงจะเก็บมาได้สองถุงใหญ่ แต่เนื้อที่กินได้อาจจะมีแค่ประมาณครึ่งกิโล นอกจากหอยแมงมุมแล้ว ต้าจ้วงยังเก็บหอยชนิดอื่นๆมาด้วย ถ้าทำรสเผ็ดชาจะต้องอร่อยแน่ๆ แต่บนเกาะร้างนี้มีข้อจำกัดเยอะ ต้าจ้วงเลยทำได้แค่เอาหอยทั้งหมด ไปย่างบนถ่านไม้ ถ่านไม้เต็มไปด้วยหอยตัวใหญ่ๆ ยังเหลืออีกถุงที่ย่างไม่ได้ ต้าจ้วงเลยต้องเททั้งหมดกลับลงทะเล ย่างไปประมาณห้านาที หอยทะเลก็เริ่มมีฟองเดือดออกมา ต้าจ้วงหยิบตัวหนึ่งมาล้างในน้ำทะเล แล้วใช้มีดสับเปลือกหอยออก ได้เนื้อหอยทะเลชิ้นเล็กๆ หลังจากจัดการกับเครื่องในบางส่วนก็เหลือแค่เนื้อชิ้นเล็กๆ เนื้อหอยชิ้นนี้ยังต้องแบ่งกินสองคำ วันที่แสงสวยงาม พวกเขาใช้เวลาลิ้มรสเนื้อหอยสัง เช้าวันที่สาม ตาเจิ้งและแฟนสาว เพิ่งถ่ายรายการเสร็จจากป่าเล็กๆ วันนี้ ตาเจิ้งพาแฟนสาวสำรวจเกาะร้างต่อ กองขยะบนเกาะร้าง ยังคงเป็นจุดที่พวกเขาต้องการค้นหา ขวดพลาสติกยังคงเกลื่อนพื้น เขายังเก็บขวดน้ำมันหอมระเหยที่หมดอายุบนพื้นได้อีกด้วย ตาจ้วงอยากใช้มันนวดหลังให้แฟนสาว บนเกาะร้างไฟเป็นสิ่งสำคัญมาก ตาจ้วงไม่ปล่อยโอกาสใดๆ ในการเก็บสะสมวัสดุที่ใช้ทำไฟ เขาถูเส้นใยจนได้เศษเล็กๆ เศษเล็กๆเหล่านี้รวมกับหยีจิ้ง สามารถจุดไฟได้ง่ายมาก ตาจ้วงมองไปยังขอบฟ้าที่เริ่มมีเมฆดำก่อตัว เขารู้สึกว่าฝนหนักกำลังจะตก ดังนั้นจึงรีบเก็บวัสดุทำไฟที่แห้งไว้ก่อน มันจำเป็นมาก ต่อไปเป็นขั้นตอนการจุดไฟ ตาจ้วงเทน้ำมันหอมระเหยออกจนหมด แล้วเติมน้ำทะเลลงไป เขาต้องการใช้วิธีขยายแสงในการจุดไฟ แสงอาทิตย์ผ่านขวดสามารถรวมแสงได้ การรวมแสงที่รอยยิ้มบนไฟก็สามารถจุดไฟได้ สำเร็จไหมรออยู่ ยี่สิบ นาที ตาจ้วงเหงื่อท่วมตัว แต่ยังไม่มีควันขึ้นจากไฟ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งก้อนหินไฟ ไฟเริ่มมีควันลอยขึ้นมาเรื่อยๆ ตาจ้วงเป่าเบาๆ ควันเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจุดไฟสำเร็จด้วยวิธีนี้ ถ้าคุณติดอยู่บนเกาะร้าง ลองเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดแบบต้าจ้วงดูสิ หลังจากจุดไฟเสร็จ ต้าจ้วงพาแฟนสาวสำรวจไปตามชายฝั่งต่อ เกาะร้างแห่งนี้ใหญ่มาก ถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่อย่างน้อยหนึ่งปีคงสำรวจไม่ครบแน่ ทุกมุมของเกาะร้างนี้มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ต้าเจิ้งพบของสีส้มชิ้นหนึ่งที่ชายหาด ดูเหมือนจะเป็นเสื้อชูชีพ ต้าเจิ้งตั้งใจจะใช้มันบังแดด ต้นมะพร้าวบนเกาะร้างนี้สูงมาก แต่ละต้นสูงประมาณ สามสิบ เมตร ปีนขึ้นไปไม่ได้แน่นอน ต้าเจิ้งเก็บมะพร้าวได้สองลูก ถ้ายังไม่เสียก็พอช่วยบรรเทาความต้องการได้บ้าง ต้าจ้วงใช้มีดกพร้าผ่ามะพร้าว และตัดไม้ไผ่เล็กๆ มาทำเป็นหลอดดูด ไม่คิดเลยว่าบนเกาะร้างยังมีความสุขระดับนี้ แฟนสาวดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไป แม้แต่การบ่นเรื่องยุงกัดก็ไม่สนใจแล้ว เห็นได้ชัดว่า น้ำมะพร้าวนี้สำคัญกับพวกเขามากแค่ไหน ดื่มน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วก็ยังได้กินเนื้อมะพร้าวอีก เนื้อมะพร้าวบนเกาะร้างนั้นหนามาก เนื้อมะพร้าวครึ่งลูกเท่ากับข้าวหนึ่งชาม อากาศบนเกาะร้อนมาก ตาเจ้วางแผนจะหาเก็บมะพร้าวเพิ่ม ยุงบนเกาะร้างเยอะมาก แขนของแฟนสาวเต็มไปด้วยรอยยุงกัด ตาเจ้เก็บหลอดไฟได้หนึ่งหลอด และแปรงอีกหนึ่งอัน แปรงนี้ให้แฟนสาวใช้ ขัดตัวเวลาอาบน้ำ หรือจะใช้แปรงฟันก็ไม่เลวเลย นอกจากนี้ยังมีเป้สีดำเล็กๆที่เป็นของป่า กระเป๋าหนังแท้ใบนี้ให้แฟนสาวสะพายเดินเล่นบนเกาะร้าง เดินเล่นไปเรื่อยๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นไอเทมแฟชั่นที่ไม่เลวเลย เป็นของหรูเพียงชิ้นเดียวบนเกาะร้าง ให้แฟนสาวเมื่อไหร่ก็ไม่ผิดหวัง ในเกาะมีต้นมะพร้าวเยอะ แต่ยุงและแมงมุมเยอะจนน่ากลัว มะพร้าวที่หล่นลงมาทั้งหมดถูกแทะจนเป็นรู มีใครรู้ไหมว่าสัตว์อะไรที่ทำแบบนี้ กว่าจะเก็บมะพร้าวสดจากข้างนอกมาได้ก็ลำบากมาก ดูเหมือนว่าบนเกาะนี้จะมีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่กินมะพร้าว ตาจ้วงสร้างที่พักบังแดดบนชายหาด เขาไม่กล้านั่งพักในเกาะ เพราะข้างในมีแมลงเยอะเกินไป วันนี้เก็บมะพร้าวมาได้เยอะเลย มะพร้าวพวกนี้พอให้พวกเขาดื่มได้แค่วันเดียว มะพร้าวที่หล่นพวกนี้ไม่ใช่มะพร้าวที่สุกแล้ว แต่ข้างในยังมีน้ำมะพร้าวอยู่มาก หลังจากดื่มน้ำมะพร้าวเสร็จ พวกเขาก็ทำความสะอาดพื้นที่ใกล้ๆ เตรียมสร้างที่พักพิง แฟนสาวช่วยเก็บ รวบรวมไม้ไผ่ใกล้ๆ ตาเจ้วางแผนจะใช้ไม้ไผ่เหล่านี้ สร้างที่พักพิงแบบง่ายๆ เขายังตัดใบมะพร้าวอีกหลายใบ ใบมะพร้าวเหล่านี้สามารถปูบนหลังคาที่พักพิงได้ ทำเป็นกันสาด พลบค่ำ ยุงบนเกาะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตาเจี้ยวเจอใบไม้ไม่กี่ใบ เขาบอกว่าใบไม้พวกนี้เป็นยากันยุงธรรมชาติ วิธีใช้ก็ง่ายมาก แค่ขยี้ใบไม้ แล้วทาลงบนตัวก็พอ ต้าเจี้ยวตั้งใจจะใช้ใบไม้พวกนี้ไล่ยุงให้แฟนสาว อาหารเย็นวันนี้คือมะพร้าวลูกนี้ แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะกระหายน้ำมาก แต่ก็ต้องแบ่งกันดื่มมะพร้าวลูกเดียว อีกลูกต้องเก็บไว้ดื่มตอนเช้า เช้าวันที่สี่พวกเขาตื่นขึ้นมาจากที่พัก เมื่อคืน พวกเขาถูกยุงนับแสนตัวโจมตีไม่หยุด เกือบทั้งคืน พวกเขาได้แต่นอนหลับตาฟังเสียงยุง แฟนสาวใช้แผ่นรองห่อหุ้มร่างกาย ส่วนต้าจ้วงพึ่งพาโฟม ถูกยุงดูดจนตัวแห้ง กลางดึกยังมีฝนตกลงมาอีก ในที่พักพอจะรักษาความแห้งไว้ได้ โดยรวมแล้วเมื่อคืนไม่ค่อยดีนัก เช้านี้พวกเขายังคงสำรวจเกาะร้างต่อไป ตอนนี้พวกเขาหิวมาก อยากดื่มน้ำมะพร้าวสุดๆ แต่ต้นมะพร้าวสูงจนมองไม่เห็นยอด ไม่มีทางเก็บได้เลย พวกเขาเดินสำรวจในเกาะเพื่อหาอาหาร ในเกาะมีวัชพืชขึ้นรก เขาเห็นต้นมะพร้าวที่เตี้ยที่สุดบนเกาะ แต่ก็ยังสูงถึง สิบห้า เมตร ต้นมะพร้าวเต็มไปด้วยลูกมะพร้าว ลำต้นมีมอสขึ้นเต็มไปหมดปีนขึ้นไม่ได้ ต้าจ้วงตัดกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง ใช้ความยาวของกิ่งไม้ ต้าจ้วงพอดีแทงถึงลูกมะพร้าว ทันใดนั้นเขาก็ถือมะพร้าวสี่ห้าลูกออกมา วันนี้เก็บเกี่ยวได้ไม่น้อยเลย หลังจากยุ่งอยู่สองชั่วโมง ต้าจ้วงแทบรอไม่ไหวที่จะลองชิมน้ำมะพร้าว เขาใช้มีดฟันเปลือกมะพร้าวออก น้ำมะพร้าวใสๆไหลออกมาตามรอยแตก มีกลิ่นหอมหวานอ่อนๆ เขารีบหยิบมะพร้าวขึ้นมาแล้วเงยหน้าจิบเบาๆ ลงไป น้ำมะพร้าวเย็นๆไหลเข้าปากแล้วละลายทันที ความหวานสดชื่นที่มีกลิ่นอายของแสงแดดไหลผ่านลำคอ จากปลายลิ้นที่แห้งผากไหลลึกถึงหัวใจ คุณเคยรับมะพร้าวไหม เขาหลับตาแล้วถอนหายใจออกมา เหมือนความเหนื่อยล้าทั้งโลก ถูกลมหายใจนี้พัดพาไปกับน้ำมะพร้าว ต้นมะพร้าวเตี้ยสองต้นที่เจอวันนี้ กลายเป็นแหล่งน้ำจืดสำหรับการเอาชีวิตรอดบนเกาะร้าง พวกเขาเก็บมะพร้าวทั้งหมดกลับไปที่แคมป์ อาหารกลางวันของวันนี้คือมะพร้าวหนึ่งลูก แม้ว่าแฟนสาวจะไม่บ่น แต่การให้แฟนสาวมาร่วมเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างด้วยกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกินมังสวิรัติทุกมื้อ แผนของต้าจ้วง เดี๋ยวจะไปตกปลามาให้แฟนบำรุงร่างกาย รอจนพระอาทิตย์ขึ้น ต้าจ้วงก็เปลี่ยนมาใช้เหยื่อล่อแบบธรรมชาติทันที อากาศแบบนี้ตกปลาง่ายที่สุด ไม่นานเขาก็จับปลาน้ำลึกตัวเล็กได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ ปลาน้ำลึกตัวนี้เป็นปลาที่เล็กที่สุด ที่ฉันเคยเห็นในการเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างของต้าจ้วง ปลาที่ตกได้ใหญ่กว่าคนเสียอีก แต่ปลาตัวเล็กแบบนี้ย่างกินก็หอมอร่อย ถ้าตกได้อีกสักสองสามตัวกินให้อิ่มก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่โชคร้ายที่ต้าจวงไม่ได้โชคดีขนาดนั้น วันนี้เขาตกได้แค่ปลาตัวเดียวเท่านั้น ปลาจะมีไม่มาก แต่ย่างหอมก็อร่อยอยู่ดี มื้อเย็นวันนี้คือปลาย่างตัวเล็กหนึ่งตัว เพิ่มด้วยมะพร้าวอีกลูกให้หวานท้อง วันดีๆอีกวัน พวกเขาใช้เวลาช่วงเย็นเพลิดเพลินกับอาหารค่ำ เช้าวันที่ห้าของการเดินทาง ดาจ้วงตื่นขึ้นมาแต่เช้าด้วยความหิว ปลาย่างตัวเล็กเมื่อคืนไม่พออิ่มเลย แฟนสาวแปรงฟันด้วยเปลือกมะพร้าวตั้งแต่เช้า ดาจ้วงตกปลาได้ผลสำเร็จในที่สุด ปลาหินขนาดเท่าฝ่ามือหนึ่งตัว ดาจ้วงรีบก่อกองไฟเพื่อย่างปลาอย่างไม่รอช้า ในขณะที่กำลังย่างปลา แฟนสาวก็ถักเสื่อจากใบมะพร้าวอีกหนึ่งแผ่น อาหารเช้าวันนี้จะเต็มมาก มีปลาย่างแสนอร่อยหนึ่งตัวกับมะพร้าวหนึ่งลูก หิวมาทั้งคืน ตาจ้วงไม่เว้นแม้แต่ดอกไม้ที่ใช้ตกแต่ง เนื้อปลาย่างแสนอร่อยทำให้หยุดกินไม่ได้ ต่อไป พวกเขาจะสำรวจพื้นที่ใหม่ของเกาะร้างต่อ ตาจ้วงพาแฟนสาว ออกเดินทางสำรวจเกาะร้าง ไม่นานพวกเขาก็มาถึงพื้นที่ป่าชายเลน พื้นที่ป่าชายเลนบนเกาะร้างเป็นที่รวมตัวของปู แผนของต้าจ้วงในวันนี้ คือการมาทานปูมื้อใหญ่ที่นี่ ตอนนี้น้ำยังไม่ลดลงทั้งหมด ต้าจ้วงเห็นปูทะเลตัวใหญ่กำลังหาอาหารในน้ำ ดูจากขนาดแล้วก็รู้ว่าตัวใหญ่มาก พอต้าจ้วงจับปูตัวนี้ขึ้นมา ถึงได้รู้ว่าเป็นปูตัวผู้แก่ ปูตัวนี้ไม่เพียงแต่ขาดก้ามไปหนึ่งข้าง ก้ามอีกข้างก็ยังพิการด้วย ต้าเจี้ยวใช้เครื่องมือเจาะแม่น้ำของเขา ปูน้ำจืดตัวนี้ถูกกำหนดให้เป็นอาหารกลางวันของต้าเจี้ยววันนี้ ต้าเจี้ยวสำรวจต่อไปที่นี่ ในพื้นที่ดำน้ำมีปูน้ำจืดมากมาย การจับพวกมันก็ง่ายมาก ไม่นานต้าเจี้ยวก็จับปูน้ำจืดตัวใหญ่ได้อีกตัว ปูน้ำจืดตัวนี้ก็มีขนาดใหญ่มากเช่นกัน และยังเป็นปูตัวผู้ด้วย ปูตัวผู้กินได้ ถ้าเป็นปูตัวเมียต้องปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ มองดูปูทะเลตัวนี้ ในหัวของต้าจ้วงมีวิธีทำอาหารนับร้อยผุดขึ้นมา แค่วิธีใดวิธีหนึ่งก็ทำให้น้ำลายสอได้แล้ว ในการสำรวจครั้งต่อไป ต้าจ้วงในถ้ำหินริมทะเล พบร่องรอยของปูทะเลมากมาย ปูแต่ละตัวใหญ่จนน่ากลัว ต้าจ้วงจับปูในป่าชายเลนจนมืออ่อนแรง วันนี้ปูที่จับได้มากพอให้พวกเขาอิ่มท้องแล้ว หลังจากจุดไฟแล้วต้าจ้วงก็ยกหม้อเหล็กมาอีกใบ วันนี้ก็จะตุ๋นปู ระหว่างรอปู แฟนสาวก็ผัดซอสอีกหม้อหนึ่ง มื้อเย็นวันนี้เป็นงานเลี้ยงปูที่หรูหรา ในวันต่อต่อมา ต้าจ้วงออกไปจับปลาทะเลทุกวันเพื่อเลี้ยงแฟนสาว อาจจะเป็นเพราะอาหารทะเลทุกมื้อทุกวัน น้ำหนักของแฟนสาวก็เพิ่มขึ้นสิบกว่าจิน กินอาหารทะเลทุกมื้อทุกวันไม่ให้อิ่มก็ยาก จบกันที่วิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของฉันด้วยนะ